สวัสดีผู้ชมนะครับผมเราอยู่ในเกม FIFA Online สาม นะครับส่วนวันนี้ครับเราจะมาเปิด กล่องนี่ครับ ลุ้นโชควันเด็กครับผม แม่ ในในกล่องนี้ก็จะมีนักเตะไทยเลเจนด์หมวกหนึ่งนะครับ คัดชื่อนักเตะหนึ่งคนจาก ศูนย์หก ดับเบิลยู แล้วก็ Best Player ตัวปีศูนย์แปดก็นักเตะ top ร้อยเงินสองล้าน นักเตะสองร้อยปีศูนย์หกเงินห้าแสนแล้วก็ top สี่ร้อย ศูนย์ W แล้ว top ห้าร้อยเคยเห็นมีคนได้ top ห้าร้อยนะครับ ผมว่า ไม่เกิน แสนละแต่ก็มีคนดวงดีนะครับผม เดี๋ยวเรามาจัดห้ากล่องตอนนี้ว่าช่วงนี้จนนะครับ ก็มีตังค์แค่นี้นะครับ โอเคครับ ตรวจสอบไอเทมเลย อื้อหือลุ้นโชควันเด็ก นะครับ โอเคครับผม เราก็จะมาเริ่มเปิดกันเลย ผมก็ไม่ลุ้นอะไรมากนะครับผม เกินสิบล้านก็พอใจแล้ว นะเกินสิบล้านก็แบบ ธรรมดาธรรมดา พอใจ แค่พอใจนะสิบล้าน โอ้โหสามแสน เกินสิบล้านผมก็ว่า แม่ง ฟีฟ่าสามเซิร์ฟไทยแม่งนำทำดีสุดแล้ว โอ้โห top ห้าร้อย ให้ตายเถอะ โอ้โหสองร้อยมาก็ยังดีครับ มาแรกสุดท้าย ห้าแสน มาทำอะไรวะ โอ้ย เกินสิบล้านก็พอใจแล้ว โอ้โห ถ้าจะจัดนะ ไม่ต้องจัดครับจังหวะนี้ สิบล้านก็พอใจจัดไปไม่ต้องไหนเสีย โอ้สองพันห้า โอ้โห อะไรจะปานนั้น ต่อครับอย่างรวดเร็ว เดินไปสองพันห้าครับ แหม มา สุดท้าย ผมไม่ได้ลุ้นอะไรมาก สองร้อยอ่ะ โอ้โห ล้านเดียว อีบ้า จะได้ประมาณ เออ หนึ่งล้าน หนึ่งล้านหนึ่งแสนนะครับ ทั้ง อี พี ก็หนึ่งล้านหนึ่งแสน รวมกับไอ้นี่ เออไหนวะ ก็จะเป็น สองล้าน หนึ่งแสน สองล้านหนึ่งแสนกับ สองล้านหนึ่งแสนสองพันห้า สองล้านหนึ่งแสนสองพันห้า โห โคตรซุปเปอร์เจ๋ง อะไรเนี่ย ส่งมาอะไรนักหนา ก็สำหรับแพ้กันเด็กนะครับ เจ๊งยับ สิบขนาดสิบล้านยังไม่ถึง ก็ ไม่มีอะไรจะพูดละ ก็ ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับผม นะครับ อย่าลืมอุ้งหีนะครับผม สวัสดีครับ